สวัสดีครับพบกับผม Soravit WhiteSun ครับกลับมาแล้วครับคราวนี้พูดถึงสื่อของ Mazda กันบ้าง สื่ออนิเมะผมเคยพูดไปแล้วในคลิป Mazda ที่ผม ทั้งหมดของผมครับ ทั้งของ MX-5 ทั้งของ i7 ผมพูดหมดเลยครับในทางสื่ออนิเมะ ทั้งทางมอเตอร์สปอร์ต ต่อมาพูดถึงสื่อหนังและเกมของ Mazda กันบ้างครับ เริ่มจากสื่อหนังภาพยนตร์ก่อนเลยก็มี FC3S ใน Initial D ปี 2005 Drift ภาคแรกและภาค 2 ก็คือสนามดุซิ่งเดือดจะเป็น FC สีดำครับที่โผล่มา ที่จริงสื่อหนังผมเคยพูดไปแล้วนิดนึงในคลิป Mazda ของผม ครับรวมกับรถแมทไม อันนี้มาพูดที่เหลือที่ยังตกค้างอยู่ นะครับ ส่วนใน Fast and Furious ก็โผล่มา ถึงภาคแรกถึงภาค 3ฮะ <coughs> ภาคแรกก็ของดอมภาค 2 ก็แข่งช่วงแรก ก็เป็นของเวลไซต์ทั้งคู่ ภาค 3 ก็เป็นของเวลไซต์ นะฮะก็คือของฮาน ส่วน Drift ภาค 3 และภาค 4 จะไม่เห็น FC แล้วครับจะเป็น MX-5 Mark 1 สีน้ำเงินแทนครับ แต่สีภาคนี้สไตล์การซิ่งจะเหมือนกันครับก็คือ drift เข้าโค้งแบบ high speed ครับ สีภาคนี้จะเหมือนกันครับ ต่อมา Thunderbolt ในปี 1995 ก็จะมี FD3S ทั้ง FB ครับ ต่อมา Drift GTR จะมี หัวหน้าตัวร้ายขับ FD3S สีน้ำเงินครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็ Street Racer ในปี 2008 ครับเป็นหนัง รถซิ่งของประเทศรัสเซียแต่ผมไม่แนะนำให้ไปดูครับ แนะนำให้ดูครับก็เพราะว่า มันจะหลุดคำว่ารถซิ่งไปหน่อยนึงครับ ต่อมาครับ ต่อไปก็ทางสื่อเกมครับ ก็จะมี Wild Cat Midnight สื่อเกมก็มีทั้ง Midnight Maximum June ก็โผล่มา โรตารี่โผล่ทุกรุ่นครับ ทั้งคอสมีทั้ง Cosmo Sport RX3 RX7 ทั้ง3 เจน และยังมี RX8 และยังมี Cosmo รุ่นถัดมาต่อจาก Cosmo รุ่นแรกอีกด้วย และยังมี MX-5 ทั้ง Mark แรกและ Mark ที่ 4 และเจนที่ 4 ครับ ตัวละคร ก็มี2คนครับ คนหนึ่ง ในเกมมีตัวละครชื่อมาซากิขับ FD 3S ครับ อีกคันหนึ่งก็เป็น FD 3S เหมือนกันสีน้ำเงินโผล่มาบทสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาในภาค 6 นะครับ ตัวละครผมจำชื่อไม่ได้ครับ Asphalt ก็ ช่วงแรกอาจจะมี RX-7 โผล่มา แต่พอภาค 8 จะเห็นแค่ RX-8 กับ Mazda Furai เท่านั้น ส่วนทาง Need for Speed จะเป็น RX-7 FD 3S ทั้ง RX-8 ครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับนี้ครับ อ้าว แค่นี้เหรอ ใช่ครับ สื่ออนิเมะผมพูดหมดแล้วครับ ในคลิป Hot Wheels Mazda and Mad Mike ของผมไปดูได้ นะ ถ้าผมตกหล่นว่ามีหนังเรื่องไหนที่มี Mazda โผล่มาอีกทั้ง RX-7 ทั้ง MX-5 ก็คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ คลิปมาใหม่ทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์ครับ ไว้เจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับผม อ๋อ และคลิปหน้าจะไปทางสื่อทางอเมริกากันครับ สื่อภาพยนตร์ของอเมริกา แล้วเจอกันครับ